สวัสดีค่ะ Happy Valentine Day 14 กุมภาพันธ์ 2564 มีความสุขและส่งต่อความรักไปด้วยกันกับช่องป้านวลชวนฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันแห่งความรักนะคะ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ วันนี้ตรงกับวันวาเลนไทน์ค่ะ Valentine Day นี่จริงๆแล้วเป็นวันสำคัญของทางโรมันนะคะ แต่เราก็สามารถนำมาหยิบยกเป็นวันส่งต่อความรักของคนทั่วโลกได้ค่ะ จะมีความเป็นมาเป็นไปยังไงก็เดี๋ยวป้านวลก็ จะหามาเล่าให้ฟังค่ะ ไปรับฟังกันเลยดีกว่านะคะ ประวัติความเป็นมาของวันวาเลนไทน์ เชื่อว่าน้อยคนมากนะคะที่จะไม่รู้จักวันวาเลนไทน์ Valentine's Day หรือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ เป็นวันที่คนทั่วโลกหยิบยกขึ้นมาเป็นวันส่งต่อความรักค่ะ สัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ก็คงจะเป็นคิวปิดหรือกามเทพน้อยนะคะ คิวปิดเป็นบุตรของวีนัสและมาร์ส ซึ่งชาวกรีกเรียกคิวปิดนี้ว่าอีรอสค่ะ ภาพของคิวปิดที่มนุษย์โลกเรารู้จักก็คือภาพเด็กน้อยที่ถือคันธนูและลูกศร มีหน้าที่ยิงศรรักให้ปักใจคนค่ะ ปัจจุบันคิวปิดและธนูของเขาก็กลายมาเป็นเครื่องหมายแห่งความรักที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ภาพจำของคิวปิดก็คือการยิงศรรักระหว่างหัวใจสองดวงให้รักกันค่ะ วันนี้ป้านวลก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันแห่งความรักค่ะ ประวัติวันวาเลนไทน์ เทศกาลวาเลนไทน์เริ่มมีขึ้นตั้งแต่ที่ยุคจักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจค่ะ ในยุคนั้นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีจะถูกจัดให้เป็นวันหยุดเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพเจ้าจูโน่ผู้เป็นจักรพรรดินีแห่งเทพเจ้าโรมันค่ะ นอกจากนี้แล้วพระองค์ก็ยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอิสตรีเพศและการแต่งงาน และในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ จะถือเป็นวันเริ่มต้นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งลูเพอร์คาเลียค่ะ หมายถึงการดำเนินชีวิตของหนุ่มสาวจะถูกตัดขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิง มีเรื่องเล่าว่าในรัชสมัยของจักรพรรดิคลอดิอัสที่2แห่งกรุงโรม พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีใจคอดุร้ายและทรงนิยมการทำสงครามนองเลือด และได้ทรงตระหนักว่าเหตุที่ชายหนุ่มส่วนมากไม่ประสงค์จะเข้าร่วมในกองทัพ เนื่องจากไม่อยากจากคู่รักและครอบครัวไป พระองค์จึงทรงมีพระราชโองการสั่งห้ามมิให้มีการจัดพิธีหมั้นและแต่งงานกันในกรุงโรมโดยเด็ดขาด ทำให้ประชาชนเกิดความทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง ขณะนั้นเองมีนักบุญรูปหนึ่งนามว่าเซนต์วาเลนไทน์หรือวาเลนตินัส ซึ่งอาศัยอยู่ในโรมได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์ขึ้นหลายคู่ และด้วยความปรารถนาดีนี้เองจึงทำให้วาเลนไทน์ถูกจับ และระหว่างนั้นเขาก็ยังคงส่งคำอวยพรวาเลนไทน์ของเขาเองขณะที่เขาเป็นนักโทษ เชื่อกันว่าวาเลนไทน์ได้ตกหลุมรักหญิงสาวที่เป็นลูกสาวของผู้คุมที่มีชื่อว่าจูเลียค่ะ ซึ่งได้มาเยี่ยมเขาระหว่างที่ถูกคุมขัง ในคืนก่อนที่วาเลนไทน์จะสิ้นชีวิตโดยการถูกตัดศีรษะ เขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย โดยลงท้ายว่า From your Valentine หลังจากนั้นศพของเขาก็ได้ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์พาซิเดส ณ กรุงโรม จูเลียได้ปลูกต้นอามันหรืออัลมอนด์สีชมพูไว้ใกล้หลุมศพของวาเลนตินัสผู้เป็นที่รักของเธอ โดยในทุกวันนี้ต้นอามันสีชมพูได้เป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดรและมิตรภาพอันสวยงาม ถึงแม้ว่าเบื้องหลังความเป็นจริงของวาเลนไทน์จะเป็นตำนานที่มืดมัว แต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกสงสาร ความกล้าหาญ และที่สำคัญที่สุดเป็นเครื่องหมายของความโรแมนติก จึงไม่น่าประหลาดใจเลยที่ว่าในช่วงยุคกลาง วาเลนไทน์นับเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษและฝรั่งเศสค่ะ ในเวลาต่อมา นักบวชในนิกายโรมันคาทอลิกจึงได้เลือกให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลวันแห่งความรัก ดูเหมือนว่าจะยังคงเป็นธรรมเนียมที่ชายหนุ่มจะเลือกหญิงสาวที่ตนเองพึงใจในวันวาเลนไทน์สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ วันวาเลนไทน์หรือ Valentine Day ในแต่ละประเทศนะคะ ก็จะมีประเพณีหรือการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปบ้างค่ะ แต่โดยรวมแล้วก็จะมีการเฉลิมฉลอง และเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีระหว่างกัน ต่อมาเมื่อมีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางด้านการพิมพ์ ก็มีการพิมพ์บัตรอวยพรแทนที่จดหมายที่เขียนกันด้วยลายมือค่ะ และเมื่อมาถึงยุคปัจจุบันนะคะ ก็จะมีการส่งบัตรอวยพรกันทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ เพื่อแสดงถึงความก้าวหน้าของการสื่อสารค่ะ ที่ช่วยให้คนต้องการแสดงความรักความห่วงใยถึงคนที่รักกันได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ประวัติของวันวาเลนไทน์นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากเรื่องที่ป้านวลเล่าแล้วนะคะ เขาก็ยังบอกกันว่ามันก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องค่ะ แต่ไม่ว่าประวัติที่แท้จริงของวันวาเลนไทน์จะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ ปัจจุบันนี้เราก็ได้ถือว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ค่ะ ที่คุณสามารถนำมาเป็นวันที่ส่งต่อความรักให้แก่กันและกัน โดยการที่คุณสามารถส่งดอกไม้ ขนม หรือการ์ดเพื่อเป็นการบอกความในให้แก่คนพิเศษของคุณค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราส่งต่อความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ จากที่เล่าไปข้างต้นแล้วนะคะ 20 เรื่องที่เราควรรู้เกี่ยวกับวาเลนไทน์ค่ะ บทความนี้ป้านวลก็อ่านมาจากสนุก .com นะคะ เขาบอกว่า เรื่องที่เราควรรู้เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ค่ะ ที่นอกจากการที่เราจะเสียเงินซื้อของขวัญให้แก่คนที่เรารัก โดยที่เราไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของความรักเลย เราก็ลองมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่าอะไรที่เราควรรู้บ้างค่ะ ข้อที่ 1 วันวาเลนไทน์เกิดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงนักบุญเซนต์วาเลนไทน์ผู้รับโทษประหารในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 270 ค่ะ เพราะในยุคนั้นมีกฎหมายห้ามไม่ให้มีการแต่งงานของผู้คริสเตียน แต่ว่าเซนต์วาเลนไทน์ก็ยังแอบจัดงานแต่งงานให้กับคู่รักคริสเตียนจนตนเองต้องถูกจับขังและรับโทษ โดยขณะที่ถูกคุมขังนั้น เขาก็ได้พบรักกับสาวตาบอด ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้คุม ด้วยความรักและคำอธิษฐานของเขา พระเจ้าได้ทรงโปรดให้ตาของสาวคนรักหายเป็นปกติ แต่เมื่อความนี้ล่วงรู้ถึงหูกษัตริย์ เซนต์วาเลนไทน์จึงถูกประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะค่ะ ต่อมาเมื่อคนทั่วไปทราบเรื่องราว จึงเกิดความประทับใจและยึดถือเอาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันแห่งความรักนั่นเอง ข้อที่ 2 คนที่ฟ้าส่งมาให้เรารักมากที่สุดก็คือพ่อแม่นะคะ เพราะว่าความรักของพ่อแม่เป็นความรักที่ไม่มีวันหมดอายุ และยังเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เพราะต่อให้เราอ้วน น่าเกลียด พิการ หรือว่าทำตัวงี่เง่าไม่ดียังไงนะคะ พ่อแม่ก็ยังพร้อมที่จะรักและเสียสละเพื่อเราเสมอค่ะ ดังนั้นในวันวาเลนไทน์ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ คนที่ไม่มีแฟนก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนอาภัพ น่าสงสารในวันวาเลนไทน์ค่ะ เพราะว่าคนโสดเราก็สามารถมีความรักได้ คนที่น่าสงสารก็คือคนที่ไม่มีความรักในหัวใจต่างหากล่ะคะ อีกอย่างคนที่มีแฟนแล้วแต่แฟนแย่ทำให้เกิดความทุกข์นี่ก็น่าสงสารยิ่งกว่าคนไม่มีแฟนอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราไม่มีแฟนเราก็สามารถเอาความรักในหัวใจของเราส่งต่อให้บุคคลอื่นๆได้ค่ะ อย่างเช่นความรักที่เรามีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ การรู้จักการให้รับแบ่งปันก็ถือเป็นความรักในหมวดหนึ่งเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 4 จากการสำรวจบอกว่าวัยที่มีการบอกรักกันมากที่สุดก็จะเป็นในวัยเรียนเป็นพวกเด็กคอซองนะคะ ถึงจะไม่ใช่ความรักแบบคนรักก็ยังเป็นความรักแบบเพื่อนที่สามารถมอบให้กันได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 5 กุหลาบราคาแพงไม่ได้แสดงว่าเขารักเรามากจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อคำพูดของใครค่ะว่าเขารักเรามาก เพียงเพราะเขาให้สิ่งของหรือกุหลาบที่มีราคาแพงให้แก่เรานะคะ เรื่องแบบนี้อยู่ที่ใจล้วนๆค่ะ 6 นะคะ มีครูที่ปรึกษาหลายท่านที่ร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งค่ะ เมื่อมีลูกศิษย์ประจำห้องมามอบกุหลาบวันวาเลนไทน์หรือว่ามอบสติกเกอร์รูปหัวใจให้กับคุณครูนะคะ ก็ นี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าความรักในวันวาเลนไทน์ไม่ได้จำกัดแค่เพียงความรักแบบคู่รักเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 7 เมื่อเราลองมองไปที่รอบตัวเรานะคะ นอกจากคนด้วยกันแล้วเรายังจะพบสิ่งมีชีวิตอื่นๆค่ะ ก็ลองเป็นผู้ให้ความรักแก่พวกเขาดูนะคะ อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ความเมตตากับพวกเขาเหล่านั้น เมื่อเราได้ให้แล้วเราก็จะมีความรู้สึกเติมเต็มความอิ่มในหัวใจของตัวเองได้ค่ะ ข้อที่ 8 คนที่ได้ดอกกุหลาบมากที่สุด ไม่ได้หมายความว่าจะมีความรักที่น่าอิจฉาที่สุดนะคะ ตรงกันข้ามแล้ว คนที่ไม่ได้ของขวัญวาเลนไทน์สักชิ้น อาจจะมีความรักที่น่าอิจฉาที่สุดเลยก็เป็นได้ค่ะ อย่างเช่นคนเราถ้าอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็สามารถที่จะเอ่ยคำบอกรักต่อกัน แค่นี้ก็รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่ 9 ของขวัญวาเลนไทน์ที่มีค่าที่สุด อาจจะลงทุนน้อยที่สุดก็ได้ค่ะ อย่างเช่น การ์ดที่ตั้งใจทำกับมือ ดาวกระดาษที่ถูกพับมาด้วยตัวเราเอง แล้วก็มอบให้ผู้อื่นนะคะ บางทีการประดิษฐ์อะไรเล็กๆน้อยๆก็ดูเหมือนความใส่ใจมากกว่าการที่จะซื้อหาของราคาแพงง่ายๆมอบให้แก่กันและกันอีกค่ะ ข้อที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก กลับเป็นเดือนที่มีวันน้อยที่สุดของปี นี่ก็บอกให้เรารู้ว่าความรักจะสั้นหรือยาว ไม่ได้อยู่ที่วันเวลาที่คบกันค่ะ แต่อยู่ที่การทำทุกนาทีที่ได้อยู่ร่วมกันให้มีคุณค่ามากที่สุด ข้อ 11 นะคะ วันวาเลนไทน์ไม่ใช่วันเสียตัวแห่งชาติค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าการมีอะไรกันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นการรักกันเสมอไป ที่สำคัญที่สุดคือเราควร มีเรื่องแบบนี้ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นค่ะ ข้อ 12 นี้คะสำหรับน้องๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่ เขาบอกว่าวันวาเลนไทน์แม้จะตื่นเต้นยังไงก็ยังต้องเรียนหนังสือนะคะ แต่วันหยุดของปีนี้ก็ ตรงกับวันหยุดนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าจะเอาวันวาเลนไทน์คอยแต่เหม่อมองรอคอยใครมาให้ดอกไม้แล้วก็ร่าเริงโดดเรียนไปเที่ยวซะงั้นนะคะ เพราะว่าบางคนพอถึงวันวาเลนไทน์ก็สติแตกค่ะ เอาแต่วางแผนว่าจะเซอร์ไพรส์แฟนยังไงทำอะไรบ้าง ก็บางทีก็อาจจะกลายเป็นผลเสียไปได้นะคะ ข้อที่ 13 วันวาเลนไทน์สำหรับคนโสดแล้ว ก็สามารถที่จะมีความรู้สึกอบอุ่นได้เพียงแต่หันมาให้ความรักกับตัวเองค่ะ จำไว้เลยค่ะว่า ถ้าเราแม้แต่ตัวเรายังไม่รักตัวเองนะคะ ก็คงจะไม่มีใครที่มาจริงใจ รักเราได้มากเท่ากับตัวเองอีกแล้วค่ะ ข้อ 14 นี้ไม่รู้ว่ามีกันบ้างไหมเอ่ย เขาบอกว่าอาจจะมีคนบางคนนะคะที่ยอมเสียเงินไปซื้อดอกไม้หรือตุ๊กตามาเดินถือ เพียงเพราะว่ากลัวขายหน้าที่ยังไม่มีใครมอบของขวัญวาเลนไทน์ให้ค่ะ ในนี้บอกว่ามันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากๆ เพราะการเดินมือเปล่าในวันวาเลนไทน์ไม่ใช่เรื่องน่าอายสักหน่อย ข้อ 15 อันนี้เผื่อไว้ปีหน้าก็ได้นะคะ อาจจะไม่ทันแล้ว ถ้าอยากให้ของขวัญวาเลนไทน์ที่อยู่นานๆ ลองเลือกเป็นต้นไม้ในกระถางก็น่ารักดีนะคะ ดีกว่าดอกไม้ราคาแพงที่พอให้กันไปแล้วมันก็จะแห้งเหี่ยวไปค่ะ แต่ถ้าเราลองเป็นให้ดอกไม้ในกระถาง ตรงนี้ก็ถูกกว่าและบางทีก็อยู่ได้นานกว่าด้วยค่ะ มันเป็นการสื่อถึงว่ารักของเราจะมั่นคงยาวนานเหมือนต้นไม้ที่เติบโตไม่เหี่ยวเฉาค่ะ ถ้าได้รับการดูแลอย่างดี และมาถึงข้อ 16 ค่ะ เขาว่ากันว่าผู้ชาย 55% มองว่าการให้ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์เป็นเรื่องไร้สาระค่ะ บางคนถือว่าการให้ดอกไม้ผู้หญิงเป็นเรื่องเชยระเบิด ถ้าจะต้องทำเซอร์ไพรส์ให้ในวันวาเลนไทน์ เพราะว่าเขาบอกว่าความรักของเขาไม่ได้โฟกัสที่จุดนั้นนะคะ ข้อ 17 สิ่งที่จะทำให้ผู้ชายรู้สึกซึ้งใจและซาบซึ้งในตัวเรามากที่สุดก็คือความเข้าใจค่ะ อันนี้ผู้ชายบอกมานะคะ บอกว่าไม่ใช่ของขวัญวาเลนไทน์ราคาแพง เพราะฉะนั้นเลยผู้หญิงก็ไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะต้องอดข้าวอดน้ำเพื่อเก็บเงินหาซื้อของขวัญราคาแพงให้กับเขาค่ะ ถ้ารักเขาจริง ผู้ชายต้องการความสบายใจค่ะ ข้อ 18 โลกของเราก็อยากได้ของขวัญวาเลนไทน์เหมือนกันค่ะ ในวันนี้เราก็ลองปฏิวัติตัวเองหันมารักโลกกันดีไหมคะ ทำสิ่งดีๆให้โลกกันเช่น การปลูกต้นไม้ให้ออกซิเจนกับโลกนี้ แล้วก็สัญญากับตัวเองว่าจะลดการใช้ถุงพลาสติก รวมถึงลองมาประหยัดน้ำประหยัดไฟ รักษาธรรมชาติไว้แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนะคะ ข้อ 19 ความสำคัญของการมีแฟนไม่ได้อยู่ที่มีคนเดินด้วยในวันวาเลนไทน์ค่ะ ฉะนั้นอย่าคิดแค่สั้นๆว่าอยากมีแฟนเพราะจะได้มีคนมาเดินข้างๆในวันวาเลนไทน์จนต้องรีบควานหาใครก็ได้เอามาเคียงคู่ เพราะว่าการที่เรารีบตัดสินใจอะไรเกินไปแบบนั้น ก็เป็นการเสี่ยงที่เราจะเจอรักแย่ๆ หรือว่ารักที่ไม่จริงใจได้นะคะ ข้อที่ 20 เราสามารถมีวันวาเลนไทน์ได้ทุกวันค่ะ แค่เพียงเราทำทุกวันให้เป็นวันแห่งความรัก ดูแลกันและกันทุกวัน ใส่ใจกันทุกวัน แล้วเราก็จะพบว่าไม่ว่าวันไหน โลกของเราก็เป็นสีชมพูได้ แค่เพียงเรายังมีกันและกันอยู่เสมอนะคะ และสุดท้ายแล้วที่ป้านวลจะเล่าก็คือ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมวันวาเลนไทน์นอกจากดอกไม้แล้วถึงให้ช็อกโกแลตกันค่ะ เขาเล่ากันมาว่าในยุคโรมันที่นักบุญวาเลนไทน์ได้เสียชีวิตนั้น ช็อกโกแลตก็ยังนับว่าเป็นของหายากค่ะ เลยถือเป็นสิ่งที่มีค่าที่คนรักจะมอบแทนใจให้กันได้ จึงส่งไปพร้อมการ์ดและดอกไม้ ซึ่งสื่อความหมายของความรักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ได้ และอาจจะรวมไปถึงการที่ช็อกโกแลตเคยเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ มิตรภาพ และสันติภาพในช่วงสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงด้วยก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมาจากการที่ช็อกโกแลตนั้นสามารถช่วยกระตุ้นอารมณ์รักได้ด้วย เพราะมีเรื่องเล่าขานกันมาว่านายมองเตชูมานักรบผู้พิชิตแห่งสเปน มักจะดื่มช็อกโกแลตเป็นประจำเสมอ ก่อนไปหาเหล่าสาวๆในฮาเร็มของเขาค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ช่วยกระตุ้นอารมณ์รักค่ะ นอกจากช็อกโกแลตจะเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพและมิตรภาพแล้ว ช็อกโกแลตก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ ในตัวช็อกโกแลตนั้น เขามีส่วนประกอบสำคัญเรียกว่าฟลาโวนอยด์ค่ะ เป็นสารซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และป้องกันการก่อตัวของไขมันในเส้นเลือด ป้องกันโรคหัวใจและการเกิดมะเร็ง ที่สำคัญช็อกโกแลตยังช่วยให้แก่ช้าด้วยนะคะ นอกจากนี้ในช็อกโกแลตยังมีสารบางชนิด ไปกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเคมีแห่งความสุขที่ชื่อเอนโดรฟินด้วยค่ะ ซึ่งจะช่วยลดความเครียดและทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นด้วย เมื่อเห็นข้อดีของช็อกโกแลตแบบนี้แล้ว ไม่ใช่ว่าจะรีบไปหาซื้อมากินกันซะเยอะเกินพิกัดนะคะ หรือถ้าใครที่ได้รับช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์หลายก้อน ก็เก็บไว้กินวันอื่นๆบ้างได้ค่ะ เพราะถ้ากินเยอะแล้วเดี๋ยวความอ้วนจะถามหา แล้วป้านวลก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากอ้วนก็ ลองเปลี่ยนมากินแบบดาร์กช็อกโกแลตและแบบ low fat ไว้ค่ะ ซื้อไว้เพื่อป้องกันสุขภาพกันนะคะ เรื่องการกินช็อกโกแลตแล้วอ้วนนี่ป้านวลก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งค่ะ เพราะป้านวลเองก็ชอบกินช็อกโกแลตมากๆเลย ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบใจเรื่องที่ป้านวลหามาเล่านะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อติดตามช่องของป้านวลได้ วันนี้ป้านวลก็ลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ